สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่บอส
สวัสดีครับไทนี่ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Head to Head นะคะ เป็นรายการที่เราจะมาอุ่นเครื่องนะคะ แล้วก็จะมาพูดคุยกันนะคะ ของเรื่องราว NFL ทั้งในและนอกสนามนะคะ ในศึกคนชนคนแบบนี้ค่ะ
ถูกต้องนะฮะคุณผู้ชมก็จะได้เจอกับเราสองคนนะฮะอย่างเป็นประจำเลยรวมถึงพี่ต้นอาภากรโยมาด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนวันนี้เราจะมาติดตามนะฮะในเรื่องของการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลหรือว่าศึกคนชนคนใน NFL อย่างที่ไทนี่บอกนะครับ
ตอนนี้พี่บอสคะน่าตื่นเต้นเพราะว่ากำลังก้าวเข้าสู่ครึ่งหลังของregular
ครับ
season นะคะซึ่งตอนนี้เราก็จะเริ่มดูทางแต่ละทีมออกแล้วว่าทีมไหนเนี่ยได้เข้า
อืม ครับ
play off ชัวร์ๆทีมไหนเริ่มสูสีหรือทีมไหนจะตกชั้น
ถูกต้อง
นี่นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบเราจะได้เห็นภาพแล้วล่ะ
ใช่ครับไทนี่ที่แน่ๆเลยนะฮะคนที่จะเข้าเพลย์ออฟเนี่ยผมเชื่อว่าโอ้ไทนี่เชียร์ทีมนี้แน่นอน
<laughs> Green Bay Packers เพราะเขากำลังนำที่หนึ่งอยู่เขายังไม่แพ้เลยนะ 9 เกมรวด
นั่นน่ะสินะฮะแต่ว่ามีอีกทีมหนึ่งครับที่ตรงกันข้ามมากๆเลยฮะ
นั่นคือ
อินเดียนาโพลิสโคลนะครับซึ่งเล่นมาทั้งหมด10เกมนะฮะแพ้หมด
ใช่แล้ว ใช่ ไม่ก็อย่างที่บอกนะคะซึ่งเราก็เคยพูดคุยกันแล้วแล้วก็พี่ต้นเขาก็เคยอธิบายแล้วฟังก็คือเพเทนแมนนิงเนี่ย
ฮะ ครับผม อืม
ซึ่งเป็นแม่ทัพของโค้ชเนี่ย เจ็บซึ่งเจ็บครั้งที่
ครับ
3 แล้วที่เป็นกระดูกคอตรงนี้ ดังนั้นเลยนะคะ
ใช่
พอโค้ชเนี่ยขาดแม่ทัพไปใจก็สลาย
ใจก็สลายฮะทีนี้ครับเราพูดถึงเรื่องของ
<laughs> ใจ
การกีฬาเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
การบาดเจ็บเนี่ยมันเป็นของคู่กันมากๆวันนี้เนี่ยเราอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับได้รู้จักนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของอาการบาดเจ็บทางการกีฬาเนี่ยมันจะต้องมีหมอที่เขาคอยดูแลเรื่องนี้โดยสำคัญเลยครับวันนี้เนี่ยเราเชิญมาคุณผู้ชมครับ
อืม อ่า ที
<laughs> ทำไมไทนี่ทำหน้ากัน
นี้จะไม่ตอบโต้อะไรทั้งนั้นวันนี้ทีนี้จะลองดูคุณหมอของพี่บอสเนี่ย
นะฮะ ครับคุณหมอคนนี้ฮะเป็นคุณหมอที่คือถ้าไปตามโรงพยาบาลเขาจะอยู่แผนกของ กระดูกกล้ามเนื้ออะไรแบบนั้น
แต่ของเราอยู่ที่ไหนคะ
ก็
สมอง <laughs>
เฮ้ยคนนี้นี่คือเฉพาะทางนั้นเลยฮะ
อ๋อเฉพาะทางโอเคโอเค
ใช่ครับคือไทนี่อาจจะเคยเห็นว่าแบบว่าเวลาที่มีนักกีฬาบาดเจ็บเนี่ยก็จะมีคุณหมอลงไปดูเช็คอาการ
ข้างสนาม
วันนี้ วันนี้เราเชิญคุณหมอแบบนั้นมาเลยฮะ
โอเค
อืม
มีชื่อไหมคะวันนี้
มีครับ นะฮะเชิญเลยไหม
เชิญเลยเชิญเลยค่ะตื่นเต้น
นะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับดรมนตรี
<laughs>
<laughs> โห
พี่บอลรู้ไหมคะอะไรคะหมอลำอยู่ไงคะ
อะไรฮะ อ๋อ
หมอลำ
หมอลำอ๋อ
<laughs>
หมอฮะละพอละฮะ อ๋อลำไม่เลิก
หมอบ้าจี้ไหมอะโอ้หมอไม่บ้าจี้ด้วยนะ
ว้าย จะบ้า
เอ๊ะ
ปิดเพลง
ฮะ
เอ
จริงไทยนี่ฮะปกติเนี่ยเวลาเราเห็นคุณหมอเนี่ยเราจะรู้สึกว่าคุณหมอต้องสุขุม
อ เออ
นั่นน่ะสิ
ดูเรียบร้อยนะฮะแต่ว่าหมอคนนี้นี่
เอ้าหมอลำไง
หมอลำหมอลำเข้ามา
อ๋อหมอลำก็เลยเป็นแบบนี้
หมอลำ อยากเป็นหมอลำบ้างไม่มีอะไร
ดรมนตรีคะ
อ๋อ
ครับผมโอ้
วันนี้จะมา
ได้เลยครับ
อธิบายเรื่องการบาดเจ็บของผู้เล่นเยี่ยงไรบ้างคะ
ได้เลยครับคุณไทนี่วันนี้ครับท่านผู้ชมครับผมจะมาสาธิตการปฐมพยาบาลด้วยวิธีขั้นต้นแบบเบื้องง่ายครับผม โอเคครับ
นั่นก็คืออะไรบ้างคะโอ้วันนี้มาดีนะรู้สึกประทับ
ได้
เออเออดู
ใจนะ
วันนี้ผมเอากล่
ดีดูดี
กล่องยา
องปฐมพยาบาลกล่องยามาด้วยครับ
อ่าอ่า
คุณบอสคุณไทนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับได้
ครับ
อ๋อ
ความรู้ในการปฐมพยาบาลแน่นอนครับ
ครับผม
โอเคเริ่มที่อันดับแรกผมจะขอตรวจ
ครับ
อัตราการเต้นของหัวใจคุณบอส
ต้องนั่งข้างพี่บอสไหมคะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
หรือว่า
เชิญครับ
ผมเดินไปหาคุณบอสเองครับ
อ๋อเดินอ๋อโอเคครับโอ
อ๋อเดินไปอ๋อโอเค
นะ
เคครับ นะฮะ
ฮะ
เริ่มจากการตรวจอัตราการเต้นหัว
คุณบอสครับคุณบอสอยู่ไหนครับอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางนี้ทางนี้
ครับครับ
ทางนี้ครับดรมนตรี
ครับ
นั่งนั่งไหมฮะ
ฮะได้ฮะไม่เป็นไรฮะ
ครับ
อ่ะพี่บอสขยับมาแล้วนั่งด้วยกันได้
อ่ะครับครับ
ได้
เป็นแหมคุณหมอจะ
ฮะ
ตรวจอัตราการเต้นของหัวใจนะฮะ
นั่งพื้นได้ยังไง
ได้ครับผม
อ่ะยังไงฮะยังไงฮะ
โอ้
คือคุณหมอคะไม่อยากจะบอกว่าจะไม่ได้ยินเพราะว่าก็ยังไม่ได้เสียบหูอยู่ดีค่ะจะเล่นมุกให้ดีก็ต้องเอาเสียบหูก่อนค่ะ
เออ
ถ้าจะเอามุกให้มันผ่านนะ
นะฮะ นะฮะแล้วเมื่อ
อ๋อ
เอาเสียบหูก่อน
กี้หน้าผากฮะ
อ๋อหน้าผากหน้าผาก
ใช่เสียบหูยังจะ
ตรวจหัวใจ
อ๋อเดี๋ยวโอ้โทษโทษโทษ
เสียบหูยัง
อืม
จะไม่ยินอะไรคะ
แหมรู้ทัน
ยังไงฮะ
ได้ฮะ
อ่าเสียบ
เสียบหูกันนะฮะ
ไม่คันไม่ใช่ฮะ นั่นเสียบหัวฮะ
เสียบหัวเสียบหัวนะเสียบหัวนะ
อ่า คันไหมฮะคันไหมฮะหูอะฮะคันคันคันห
อะไรนะฮะ อ๋อคันนะคันูหูไม่รู้เป็นอะไรว้าย
ไม่ นั่งก่อนฮะ อ่ะ
นะ
ฮึบ
อ่ะ ตรงนี้ตรงนี้
อืม ตรวจอัตราการเต้นของหัวใจ
นะฮะ สมัยผมทำการวิจัยอยู่ที่เยอรมันนะฮะ
ทดสอบก่อนว่าได้ยังได้ยัง
ครับผม
โอ้โอ้ย
ได้ยัง
หูจะแตก
เอาก็ทดสอบไงคะ
อ่า
อย่าเล่นอย่างนี้สิ
อืม
หูเขาจะแตกนะพี่ไทนี่ นะฮะ
ฮะ
สมัยผมอยู่เยอรมัน
ครับ
ผมใช้เครื่องสเต็ปตรวจอัตราการเต้นของหัวใจบ่อย
ครับ
หัวใจอยู่ฝั่งไหนคะ
อุ้ยคุณพระ
คุณว่าทำไมฮะ
หัวใจคุณบอสไม่เต้นเลยอ่ะ
เพราะอยู่ฝั่งนี้
เฮ้ยจริงเหรอฮะ
อ๋อ โอ้ยตาย
นี่ขนาดเสียบหูฟังแล้วนะได้ยินไหมฮะ
ปกติไหมคะ
อุ้ย คุณพระโอ้ my lord หัวใจคุณบอสเต้นไม่ปกติครับ
โอ้ my lord
ทำไมฮะ
เต้นเป็นจังหวะสามช่า
ยังไงฮะ
ตึกตึก
<laughs>
ตึกตึก
พี่ว่ามีจังหวะสามช่าในหัวใจ
เป็นคนอย่างนั้นฮะ
อ๋อโอเค
ยังไงต่อฮะ
เอาดีๆเอาดีๆ
มันดูตื่นเต้นมากเลยนะเงียบ
นี่ตรงนี้
อยากจะเล่น
<laughs> อุ้ยน่าเกลียดอ่ะตัวเอง
น่าเกลียดมาก
อืม
เต้นดีฮะเต้นดี
เต้นดีฮะ
อ่า
นักกีฬาอัตราการเต้นของนักกีฬาจะถือว่าเต้นดีมากนะฮะ
อืม ครับผมครับผม
เพราะพี่บอสเขาเป็นนักกีฬาด้วยไง
ใช่ฮะ
ต่อไปวิธีสุดท้าย
อ่า
ละ
<laughs> อ่า
ถ้าเจ็บแข
ครับ อืม
นหัก
อืม
การปฐมพยาบาล
อ่า
ครับ
อ๋อเนี่ยสำคัญถ้าเกิดว่ากระดูก
สำคัญ
ครับ
เบี้ยวไปเสร็จปุ๊บแขนหักไป
การดาม
อืม
อีกอ่
ใช่ด
อ๋อต้องดาม
า
ามนะฮะการดาม
อืม
ไม่มีอะไรยาก
อ่า
คุณก็ต้องพันแขน
พัน
อาจจะใช้ผ้าก๊อซ
ครับ
หรืออาจจะใช้แล็กซีนนะฮะ
ลักซีน
อะไรนะฮะ
แล็กซีน
แล็กซีนโอ้เป็นคนอีสานนะ
อ๋อลักซีน
มีกันบ้างจังหวะพูดผิดอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
พี่หมอต้องช่วยคุณหมอพันรอบหัวให้มันติด
หน้ามันก็ต้องดาม
อ๋อ
ที่หัวด้วยนะคะ
นี่คือการพันที่แบบว่าเหมือนประคอง
ต้อง ใช่ประคองสมมติพี่บอสอดีตนักรักบี้ทีมชาติมีเพื่อนที่ไหล่หลุดใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมฮะ นี่ครับผมเองก็หลุดฮะ
มัน ใช่มันก็ต้องหลุดบ่อยๆมันก็ต้องดาม
อ๋อนี่หักสองข้าง
มันก็ต้องดามนิดนึง
พันไปปุ๊บเราก็จะได้พาไปศรีธัญญาได้
อืม
มันก็ต้องดามนิดนึงนะฮะ
ที่
ต้องอย่างนี้
มีคนแอบอ้างเป็นหมอ
นะฮะ
นะฮะ สมมุติปุ๊บนะใช่ไหม
ฮะฮะ
การปันไปเรื่อยๆนะ
ฮะ
โอเค
ฮะประมาณนี้นี่คือ
ดีครับดี
อย่างนี้อยู่ชัวร์ๆฮะ
ใช่ใช่
อืม
ต้องพันอย่างนี้เอ๊ะอะไร
มาพี่บอยทีนี้ช่วยค่ะ
เกิด
โอ้ยขอบคุณมากนะทีนี้
เพราะว่าอันนี้เป็นคุณหมอไม่จริงนะคะที่หนีมาจากศรีธัญญาพี่บอสถูกหลอก
บ้าโอ้ย ศรี ธัญญาอยู่นนท์
ใช่แล้วแล้วไม่น้ำไม่ท่วมด้วย
โอ้ย ไม่ท่วมเนี่ยหนีน้ำท่วมมาเนี่ย
ไปไหนคะไปไหนคะหมอมนตรีคะ
<laughs> นะ
นี่ต้องพันตรงนี้ฮะ
ก็ต้องพันเยอะๆนะ ต้องพันเยอะๆโอ้ยตาย
อ่ะไปทางนู้นนะศรีธัญญาเขารออยู่ป้าเดินไปทางนู้นลูกเดินตรงไป
ได้ โอเคครับ
ตรงไป
ได้
นะฮะ
อย่าลืมนะอย่าลืมไปใช้อย่างนี้นะ
มาบังค่ะบัง
ได้ครับ
อย่าลืมนะ
อ่ะไปแล้วโอ้ทางนู้นนะ
โอเคสวัสดีครับสวัสดี
นะฮะสวัสดีฮะ
โอ้
ครับ
ขอบคุณดรมนตรีมากๆเลยเป็นไงฮะไทนี่วันนี้
ถ้าพี่บอสจะหาหมอจริงมานะที่นี่ว่าหาจากคุณหมอจริงๆบ้างก็ได้ไม่ใช่คนที่คิดว่าตัวเองเป็นหมอแบบนี้เราไม่เอานะคะไม่นิยมแบบนี้นะคะ
อ๋อไม่ <laughs> นี่เป็นการปฐมพยาบาลขั้นต้นเลยนะครับ
สำหรับคนบ้า
ถูกต้องนะฮะ
อ่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวพักสักครู่นะคะเพราะช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาพรีวิวแล้วก็จะมาอัปเดตนะคะว่าข่าว
ครับ
NFL ตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะกับพี่ต้นอาภากรเยามาเจอกันช่วงหน้าค่ะ
ครับ ครับผม